ผมบอกแล้วครับว่าเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นจากคอมพิวเตอร์ใดๆทั้งสิ้นเป็นเสียงสดๆในรายการของเราครับพอพวกเขามารอเจอ งั้นก็เจอกันเลย Better Weather สวัสดีครับ นี่นะฮะ เอาละครับผมเดี๋ยวทักทายคุณผู้ชมทางบ้านกันนิดนึงนี่ทุกๆคนเลยนะสมาชิกเพิ่มขึ้นเยอะมาก
ครับ ครับ เยอะเยอะเหลือสามคนแล้วครับผม
อ่า
ครับ สวัสดีครับผมชื่อดิวครับร้องนำ
ดิวของเรา
Better Weather ครับครับ
แน่นอ น
สวัสดีครับผมฟุ้งมือกีตาร์ครับ
Yeah
สวัสดีครับผมแจ็คเล่นเบสครับผม
นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับตอนนี้นะครับผมพูดถึงเพลงพูดถึงเรื่องของการทำงานเพลงเราก็ยังคงในการที่จะมีเพลงมีมิวสิกวิดีโอออกมาให้พวกเราเนี่ยได้ดูกันอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะครับอ่ะเริ่มต้นเลยแล้วกันวันนั้นเราจำได้เพิ่งโฟนอินพูดคุยกันเลยนะฮะกับดิวกันถึงเรื่องซิงเกิลล่าสุดนี้วันนี้เลยก็เลยต้องเชิญมาแล้วพูดคุยกันเลยและที่สำคัญเดี๋ยวมีโชว์ด้วย
ครับ คุยครับใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
นั่นเองนะฮะอ่ะ แค่เท่านั้น
ครับ
อันนี้ก็คือเพลงล่าสุดเลย
ใช่ครับซิงเกิลที่สามครับ
วันนั้นเห็นบอกว่าอะไรนะครับดิวบอกว่ามันมาจาก เรื่องอารมณ์ของนักร้องเลยนะครับหรือยังไงครับ
ก็มันมันน่าจะเป็นของเพื่อนๆด้วยครับไม่ใช่คนนี้คนเดียว
ของเพื่อนๆด้วยครับอ๋อเหรอครับ
เออเดี๋ยวคิดว่าน่าจะเป็น ช่วงเนี้ยอาจจะเกิดขึ้นได้บ่อยๆ
ใช่
อืม
อ่าช่วงก่อนจะเป็นแจ็คหนักไปทางแจ็ค
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับ เพราะว่าปกติแจ็คจะปาร์ตี้หนักแล้วก็
คือ ใช่อ่า
แล้วก็เอ่อเวลาปาร์ตี้หนักแล้ว after party ก็จะ
สติ
สติสตังค์ไม่ค่อยมี
น้อยลงน้อยลงน้อยลง
มันก็จะ
อ่าลั่นเลยฮะ
เมื่อก่อนนี่ต้องเอาโทรศัพท์แจ็คไปซ่อนเลยนะฮะ
จริง
ใช่ฮะ
เพราะว่าผู้หญิงของแจ็คโทรมาบอกผมว่า
ว่า ว่า
ช่วยบอกมันว่าอย่าโทรมาหาตอนดึกได้ไหม
อ่านี่คือมุมมองของผู้หญิง
อยู่กับแฟนอะไรเงี้ย
อยู่กับแฟน
ใช่ นี่มุมมองของผู้หญิง
ใช่แจ็คนี่ตลอดตลอด
คือผมจะมีอีกทางหนึงครับคือลบเบอร์โทรออกทิ้งให้หมดเลย
อะไรครับ ทิ้งให้หมดเลย
แต่เวลาเรากดไม่มีเราก็ไม่ต้องโทร
มันก็ต้อง
อ่า
ไม่อึดอัดอะไม่อึดอัดอะ
ก็บางทีก็กดหาในสมุดอีก
<laughs> สุดท้ายก็เปิดอยู่ดี
ก็อยู่ดีเออมันเป็นอารมณ์หรือมันเป็นอาการที่มันเกิดขึ้นได้
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
แน่นอนหลายต่อหลายคนเลย
แทบจะทุกคน
ครับ
ใช่ไหมครับที่เป็นอยู่
ครับ
ถ้าอย่างนั้นให้พูดถึงอารมณ์หรือว่าให้เนื้อหาของมันอีกทีหนึ่งดีกว่าอ่าว่ามันเป็นยังไง
ครับผม ก็เพลงนี้ครับเพลงแค่เท่านั้นก็พูดถึงเอ่อคนคนคนเคยรักกัน
อืม คนเคยรักกัน
อาจจะผ่านมาหลาย ๆ ปีแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ยังมีความผูกพันที่ดีต่อกัน
อ่า
แล้วก็
ครับ
อาจจะมีบางห้วงเวลาที่ความคิดถึงมันมันไม่สามารถ กำหนดได้ว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหน
ใช่
ซึ่งณเวลาที่เกิดความคิดถึงนั้นน่ะ
อืม
เราเองก็อาจจะโทรไปหาเขาก็ได้แต่ว่าจุดประสงค์หลักๆแล้วอ่ะเราก็ไม่ได้ต้องการแค่แบบไม่ต้องการว่าเฮ้ยเธอกลับมาหาเราหรอก
อืม กลับมาเออ
มันเป็นแค่เราต้องการอยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงแค่เท่านั้นอ่าครับ
นี่เอง อ่านี่นะครับอันนี้คือเนื้อหาแล้วก็อารมณ์ของเพลงนี้
ใช่ครับ ครับ
ดนตรีอะครับดนตรี
ดนตรีครับพงครับ
ตอนแรกก็ได้โจทย์มา เพราะว่าตอนนั้นเพลงช้าในอัลบั้มยังไม่มีครับก็
ใช่
ครับ
นึกถึง นึกถึงแบบอ่าเพลงยังไม่รู้ก่อน
ครับ
อ๋อ
ก็เหมือนผมอยากให้เป็นภาคต่อของเพลงนี้ฮะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ อารมณ์เหมือนกับผมได้ยินอ่าน้องคนหนึ่งที่รู้จักกันเล่าเรื่องกับเกี่ยวกับชีวิตของเขาผมก็เลยแบบรู้สึกว่าผมต้องเอาตัวผมอะเข้าไปอยู่ในเป็นตัวละครตัวหนึ่ง
ครับ ครับ
นี่
แล้วก็แต่งครับ
คิดไปเองคิดไปเอง
อ่าคิดเองคิดเองคือว่าเป็นการคิดเอง
<laughs> ไม่มันมัน มันมันต้องจินตนาการ
ใช่จินตนาการ
ใช่ครับ
อ่าคิดแบบนี้เข้าไป
ผมก็เลยซื้อเครื่องดื่มมาตั้งแล้วก็
อ่าชูกำลัง
ตี
ตีสองตีสามแล้วแต่
ตีสองอะไรเงี้ยผมก็เลยนั่งทำเมโลดี้
อ่า
ก็กดอัดไว้
กดอัดไว้
ใช่แล้วก็ได้เมโลดี้เพลงนี้มา
อ๋อมันเกิดขึ้นจากอารมณ์นะตอนนั้นที่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ออกมา
บางอย่างบางคนเขาก็แต่งเนื้อก่อนแต่ผมอ่ะจะอินกับเมโลดี้กับสถานการณ์แล้วก็ทำมาเป็นทำนองก่อน
เมโลดี้ออกมาก่อน อืม อืม
ครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าต้องมี
ต้องมี inner
ในในรูปแบบของเราคือต้องมีจินตนาการว่าเราอยู่ในเป็นแบบนั้นเจอ
ใช่ครับ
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 แบบนั้นอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วมันก็โดนนะอ่ามันก็โดนหลายคนเพราะว่าหลายๆคนมีมีมียังไงบ้างครับเดินเข้ามาพูดคุยกับเราถึงความประทับใจหรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในเพลงนี้พอได้ฟังแล้ว
อ๋อครับ เอ่อส่วนมากจะดิวจะได้รับ feedback จากทาง social network มากกว่าก็เข้าไปดูใน
อ่า
Facebook บ้างหรือว่าใน
ครับ
YouTube บ้างอะไรเงี้ยครับก็
ครับ
มีคนมาบอกว่าเออเพลงนี้
อืม
เหมือนแต่งมาเพื่อเขาเลยอะไรเงี้ยครับพวกเราก็ดีใจที่เพลงนี้มันตรงกับกับใจหลายๆคน
อืม อืม
ครับ
แล้วก็มันก็มีคอมเมนต์แปลกๆก็มีเหมือนกันอะไรเงี้ยครับก็ ซึ่งปกติเนี่ยเวลาเพลง Better Weather ออกไปเนี่ย
ครับ
ส่วนมากมันก็จะมีพูดถึงแบบพี่บาสพี่ดิวพี่ฟุ้งพี่แจ็คอะไรเงี้ยครับก็จะพูดถึงอะไรประมาณนี้แต่ว่า
อืม ครับ อืม
เอ็ม วี นี้มันจะเอ้ย เอ็ม วี ตัวเนี้ยมันจะต่างออกไป
ครับอืม
คนจะมาพูดคุยกันในเรื่องของเนื้อหามากขึ้นใช่
นี่แหละ ซึ่งโปรดิวเซอร์เองของเรานะครับลุงพี่เองได้ดูแล้วก็แบบหลายคนชอบนะ
ครับ ครับ
ว่าเป็นให้งั้นพูดถึงเลยกันว่าเปรียบเทียบออกมาเป็นยังไงในในในมิวสิกวิดีโอ
ครับ ใช่ครับ ก็ก็เอ่อเพลงนี้พอผู้กำกับ
อืม
เอ็ม วี ครับอ่าทาง
ครับ
Hello Film เขาได้รับโจทย์ไป
อืม ครับ
เขาก็มาคุยกับเราว่าต้องการเป็นแบบไหน
ครับ
อ่าฮะ
ผมก็บอกโจทย์ง่ายๆว่าเอาอะไรก็ได้ที่ขอโคตรเศร้าเลย
นะ
อืม
ใช่ครับ เขาก็เลยแบบว่าเอ้ยเขาคิดธีมนี้ออกมาว่า ลองแบ่ง part เป็นสอง part ผู้หญิงกับผู้ชายในมุมที่เคยเคยคบกันแล้วก็เลิกเลิกกันไปแล้ว
อืม อืม ครับ
ผู้ชายก็ยัง ยังคงที่จะส่ง message หาผู้หญิงในวันเกิดของเขาทุกๆปี
อืมอืม
ซึ่งไม่รู้ว่าปลายทางเขาจะได้รับหรือเปล่าด้วยซ้ำ
ครับอืมหือ
นะฮะ แล้วก็อยู่ดีๆมาวันหนึ่ง ไม่เคยได้รับโทรศัพท์ของฝ่ายหญิงเลย
นะ
แล้วอยู่ดีๆฝ่ายหญิงก็มีเบอร์โทรขึ้นมาโชว์ของเขา เขาก็แบบรับโทรศัพท์
อืม
แล้วก็ตัดไปเป็นฝ่ายผู้หญิงฮะ
อืม
มุมมองของผู้หญิงก็ก็พยายามเล่าเหมือนกันว่าผู้หญิงได้รับ message ไหมทำอะไรอยู่บ้าง
นั่นแหละ
มีแฟนใหม่หรือยัง
อืมหือ
จนจนถึงสุดท้ายฮะ ก็เฉลย
นี่แหละ
ว่าที่ผู้ชายส่งไปยังไม่ถึงเขาเลยเออ
เออ
ใช่ครับ ก็เศร้าๆตามกันไป
เศร้าๆตามกันไปหลายๆคน feedback จากมิวสิกวิดีโอเป็นไงบ้างครับ
ใช่ครับก็ก็เศร้าดีครับ เขาบอกแบบบางทีแบบเฮ้ยใจร้ายจังเลย
อืม ใจได้จังแต่
เขากะว่า
นั่นคือเหตุผลของเราเขาเรียกอะไรนะความตั้งใจของเราเลยตั้งแต่แรกที่บอกกับผู้กำกับไป
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ก็ก็แบบเออผมก็ พอได้ได้ฟังผู้กำกับเขาบอกว่าเฮ้ย
อืม
เราจะจบแบบนี้นะตอนตอนแรกผมก็พูดไปว่าตอนจบต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมคือคือคือเป็นแบบ
อืม อ๋อ
เป็นแบบเอ่อเหมือนว่าผู้ชายเอ้ยผู้หญิงโทรมาแฟน
อ่า
อ่า
แฟนของผู้หญิงโทรมาหรือเปล่า
อ่า
อ่า
พงพงผู้กำกับก็บอกไม่ใช่
ไม่ใช่
กลายเป็นใครก็ไม่รู้โทรมา บอกว่าเอ้ยเบอร์นี้ผมใช้ตั้งนานแล้วนะ
อ่า แต่ว่าเสียงที่โทรมาหา
อืม
คือเสียงผู้กำกับ
ผู้กำเสียงผู้กำกับ
ผู้กำกับ
อ๋
เองครับ
เอ่อเป็น voice over เอง
อ
อ่าครับ
ครับผม
นี่ อ่านะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ดูมิวสิกวิดีโอเพลงนี้กันอีกหนึ่ง
ครับ
ครับ
ครั้งด้วยแน่นอนนะครับผมในวันนี้แล้วเดี๋ยวมีโชว์ด้วยอย่างที่บอกกันไว้นะฮะอ่ะอันนี้คือเรื่องของเพลงนี้ซิงเกิลล่าสุดเลยแค่เท่านั้น
ครับผม ใช่ครับ ครับ ครับ
ผมมาถามถึงเรื่องของการทำงานกันนิดนึงอ่าสมาชิกเปลี่ยนไปแบบนี้ลักษณะการทำงานหรือว่าแนวทาง
ครับ ครับ
ครับ
เปลี่ยนไปด้วยหรือเปล่ารูปแบบเป็นยังไงบ้างเอ่ยของ Better Weather
ก็หลักๆแล้วเราก็จะทำงานกันประมาณนี้อยู่แล้วครับ
ครับ
อืม
แต่ผมว่ามันไม่มีไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยครับ
ครับ
ในภาคดนตรีคือทุกอย่างเป็น
อืม
Better Weather เหมือนเดิมครับ
Better Weather อืม
ใช่ครับ
แต่ว่าอาจจะมีด้านการโชว์นิดๆหน่อยๆเช่น
ใช่ครับ
ครับ
แบบน้องๆบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าตอนนี้วงเราเหลือสมาชิกอยู่สามคน
อืมอืม
ใช่ครับ
ครับแล้วก็มาเจอเออถามว่าพี่บาสไปไหนพี่ตั้มไปไหน
อ่า
ใช่ครับ
ก็ต้องอธิบายกันไป
อ่า
อย่างคุณบาสก็ไม่ได้ออกจากวงแต่แค่พักงานครับอย่าง
ครับพักงาน
ใช่ผม
คุณตั้มก็มีธุรกิจส่วนตัวที่ต้องทำ
อืม
พวกเราสั่งพักงานไอ้บาสเอง
ครับ
อ๋อ
ใช่ พักก่อนเลยสองปี
แต่เรื่องดนตรีนี่ไม่ต้องกลัวครับยังคง
<laughs>
มีความเข้มข้น
แบบ
ใช่ครับ
เช่นเดิม
Better Weather
ครับ
ใช่ครับ
เช่นเดิมแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าก็ยังคงหลังจากนี้ก็จะต้องมีซิงเกิลมีมิวสิกวิดีโอออกมาให้เราได้ฟังกันอยู่
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เรื่อยๆเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าอย่างอยากจะบอกว่า เอ็ม วี ตัวเนี้ยเป็นเอ็ม
อืม
วี ที่เราอยู่ด้วยกันครบห้าคนครั้งสุดท้ายครับ
อืม
ใน เอ็ม วีนะฮะใน
เอ็มวี
เอ็มวี
ในเอ็มวี
นี้นะครับ
นี้
ครับครับ
ครับ
แค่เท่านั้นนั่นเอง
ครับ
ครับ
นะครับ
ก็อยากให้ ทุกๆคนช่วยการสนับสนุน
เนาะ
ครับ
ใช่ครับ
อ่าแล้ววางวางวางแผนต่อไปยังไงบ้างเรื่องอัลบั้มเรื่อง
ครับ
ครับ
อะไรต่างๆเหล่านี้
ที่จริงเราก็วางแผนตั้งนานแล้วนะครับพี่เอกครับเรื่องอัลบั้ม
ครับ <laughs> โอเค
<laughs> ไม่ไม่หมายถึงว่าคือคือพวกผมก็คุยกันตั้งนานแล้วว่า
อัลบั้มนี้
เออ
เรื่องอัลบั้มมัน
แบบนานมาก
นานนาน
มันระหว่างทางมันนานมากฮะแล้วก็
อืมอืม
ก็เลยคิดว่าอาทิตย์ที่จะถึงเนี้ยน่าจะเป็นการเข้าห้องอัดครั้งสุดท้ายแหละ
อ๋อ
สำหรับอัลบั้มครับผมก็เหลืออีกหนึ่งเพลงที่ต้องไปอัดใช่ครับ
อืม อีกหนึ่งเพลง
แล้วก็ น่าจะได้เป็นเจ้าของกันในเดือนมกรา
โอ้ยแป๊บเดียวเอง
ใช่ครับ
นะเดือนหน้านี้แล้วนะครับอัลบั้มเต็ม
เดือนหน้าเดือนหน้าครับจะพยายามเร่งฝีเท้าอย่างแบบเต็มที่แล้วครับเพราะว่าเพราะว่ามันก็นานมาแล้ว พวกเราก็พวกเราเองก็อยากจะมีอัลบั้มของตัวเอง
เนาะ
ครับ
แล้วอะครับ
นะครับ
อัน
ใช่ครับ
เพราะว่าก็ออกมาหลายเพลง
นี้ผมเก็บตังค์รอแล้วเนี่ยหยอดกระปุก
เก็บตังค์รอ
เก็บตังค์
คือที่ <laughs> ซื้อของตัวเอง
ซื้อ ซื้อซื้อของตัวเอง
อ๋อ
ไปแจกครอบครัว
อ๋อ
นึกว่าไป
เพื่อน
อย่าลืมอย่า
เปิด member อะไรอย่างนี้ไม่ใช่
อย่าลืมส่งอย่าลืมส่ง message ไปบอกด้วยว่าให้ซื้อส่ง message ไปบอกสาวๆอะไรอย่างเงี้ย
ๆอ่าเดี๋ยวก็
อ๋อวันนี้เขาซื้อให้
อ๋อซื้อให้
ซื้อให้เลย
ซื้อให้เลยซื้อแจกเลย
แจกเลย
นับนิ้วเลย
นี่
นับนิ้วเลยอ่ะ
นับนิ้วเลยไม่พอครับ
เออแต่นิ้วกุดมีนิ้วเดียว นิ้วด้วนมีนิ้วเดียว
นับนิ้วเลยอ่ะโอ้
รายการรายการ
นายเจ๋งมากนายเจ๋งมาก
ครับ
<laughs> อ่ะพูดถึงเนี่ยเดี๋ยวน่าจะประมาณมกราก็ถือว่าปีใหม่ให้กับทุกๆคนด้วยแล้วปีใหม่ปกติเป็นยังไงกันบ้างครับผมทุกๆคนเลย
ครับ ปีใหม่อะครับ
แล้ววางแผนไว้ยังไงบ้างในปีห้าหก
ก็ปกติปีใหม่ตอนเขาดาวน์เราก็จะมีงานเล่นครับแล้วก็ซึ่งปีนี้ก็จะพิเศษกว่าเดิมคือพวก
มีงานเล่นกัน อืม
ครับ
เราได้มีโอกาสกลับบ้านบ้านเราฮะที่ลำปาง
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
ก็เลยเป็นเหมือนการกลับบ้านพักผ่อน
ครับ
ครับ
รวมถึงไปเหมือนแบบไปมอบความสุขมอบเสียงเพลงให้กับ
อืม นะ
ชาวลำปาง
ปีห้าห้าที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มันก็มีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายหลายอย่างในความทรงจำของ Better Weather ที่เกิดขึ้นในปีห้าห้านี่เป็นยังไงบ้างครับกับความทรงจำดีๆที่แบบไม่ลืมเลยอืม
ครับ แจ็คก่อนเลยครับ ในเรื่องดีคิดยากเลย
นอกนอกนอกจากนอกจากนับหลายนิ้วที่แบบเป็นความทรงจำดีๆแล้วเนี่ย
เออ
อ่าเอาเอาฟุ้งก่อนเลยดีกว่า เอาฟุ้งก่อน
<laughs> โยนโยนโยน
ของผมเนี่ยผมไม่อยากจำปีนี้ที่เท่าไหร่ครับเพราะว่า
ทำไมครับ
ผมรู้สึกว่าปีนี้ผมจะเป็นปีชงแล้วก็
อ๋อ
มีอุบัติเหตุมีเรื่อง
อืม
โอ้
อะไรที่แบบว่าเป็นอุปสรรคในชีวิตมากมายครับจนทำให้แบบว่าบางทีท้อนั่งท้อนั่งแบบ
อืม
เออเครียดเครียดมากปีนี้ผมอยากให้มัน
อืม อืม
เป็นแบบเหมือนกันส่งท้าย ในการ
ผ่านไปเลยผ่านพ้นไปเลย
ให้ผ่านไปเลยแล้วก็เริ่มต้น ใหม่ๆกันสามคนแล้วก็
อืม
อ่าเจอสิ่งที่ดีในปีหน้าอะไรครับ
โอ้ดีนะจริง
ครับ
ปรบมือ
ๆเพราะทุกอย่างมันผ่านพ้นไปเราย้อนเวลาอดีตไปแก้ไขอะไรมันได้ถูกไหม
ใช่ครับ มันเลวร้ายมากครับสำหรับ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ปีที่ผ่านมาสำหรับผม
คือทุกคนอ่ะ
ครับ
ก็ไม่อยากเจออะไรที่มันไม่ดีหรอก
ครับ
ใช่ครับของของแจ็คก็ชงเหมือนกันแต่เป็นหนักเป็นชง
อ่า อืม ชงอะไรครับอ๋อ
ชงเอ่อชงกาแฟชงชามากกว่า
โอเคโอเคอ๋อ นะเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มต้นใหม่
ครับ
ในสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น
ใช่ครับ
แล้วก็ให้มันมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้า
ครับ
ครับ
มานะครับเอาละครับตอนนี้ครับเดี๋ยวเราจะได้ดูมิวสิกวิดีโอกันแล้วแต่อย่าลืมนะฮะ
ครับ
เอส เอ็ม เอส ส่งเข้ามานะครับวันนี้นะครับคุณรัก Better Weather แค่ไหนนะฮะ สี่สองสองหนึ่งสี่สี่หนึ่ง นี่ตุ๊กตา Official Line รออยู่ แจกกันในวันศุกร์นะครับสะสมคะแนนกันนะครับผมรีบส่งมาด่วนเลย มา ตอนนี้ให้ Better Weather เนี่ยนะครับได้เตรียมตัวกันก่อนนะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามีโชว์กันสดๆตอนนี้ไปดูมิวสิกวิดีโอที่เราพูดถึงกันเมื่อสักครู่นี้แหละซิงเกิลล่าสุดจากพวกเขาเลยครับแค่เท่านั้นครับ
ได้เลยครับ
Better Weather ครับ
ที่ฉันนั้นรักหมดใจ แต่เขาจากไป นั่งเพียงคนเดียว ใจมันก็ลอยกลับไป มีคนหนึ่งที่ฉันนั้นรักหมดใจ แต่เขาจากไป และฉันยังคงนั่งตรงมุมเดิม ยังเติมให้เหงา จับใจ เตือนตัวเองแต่มือมันเพลอกอดไป ก็รู้ดึกไป ขออภัยก็ตอนนั้นฉันไม่รู้ตัว และตอนนี้ฉันก็เสียใจ ฉันไม่ได้จะขออะไรหรอกเพียงแค่อยากรู้เธอเป็นไง แค่เท่านั้น ถ้าเธอจะโกรธ ฉันเองก็พอเข้าใจ คำบางคำที่ตัวฉันเพลอส่งไป มันฝืนไม่ไหว จะฝืนยังไงก็ตอนนั้นฉันไม่รู้ตัว และตอนนี้ฉันก็เสียใจ ฉันไม่ได้จะขออะไรหรอกเพียงแค่อยากรู้เธอเป็นไง แค่เท่านั้น โอ้ ก็ตอนนั้นฉันคิดถึงเธอ แค่เธอเคยบ้างไหมที่คิดถึงกัน ฉันไม่ได้จะขออะไรหรอกเพียงแค่อยากรู้เธอเป็นไง โอ้ แค่อยากให้รู้ยังคิดถึงเธอ แค่เธอเคยบ้างไหมที่คิดถึงกัน ฉันไม่ได้จะขออะไรหรอกเพียงแค่อยากรู้เธอเป็นไง แค่เท่านั้น แค่เท่านั้นโอ้ แค่เท่านั้น ลาลาลา ลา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  แค่เท่านั้น
แค่เท่านั้นนะครับนี่มันเศร้าอย่างเงี้ย เศร้าไหม
เศร้ามากครับ
เศร้าไหมครับเศร้าไหมครับวันที่ไหนลองเล่าอารมณ์เวลาตอนนั้นมันเศร้าอะไรยังไง
ผม มันมันเหมือนเราอยู่คนเดียวฮะช่วงนั้นใช่แล้วเราไม่รู้จะปลดปล่อยกับใคร
อยู่คนเดียวครับอยู่คนเดียว จริงป่ะครับ
เราปลดปล่อยยังไงครับ
ต้องปล่อย หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
ไอ้เจ้าอยู่
โทร
อ๋ออย่าง
ส่ง
หาเลย
นั้นอย่างนั้นอย่าง
message ไป
อ่า
เออนี่นะ
ไม่รับ
แล้วเคยเคยเคยมี
อะไรไม่รู้
feedback กลับมาดีๆบ้างไหม
ก็อาจจะมีบางช่วงบางเวลาฮะ
บางช่วงบางเวลา
ใช่เหมือนเขาเหมือนเขาเลิกกับแฟนเขาคุยกับเราเลย
อืม
อืม
เฮ้ย
จริง
จริงเหรอ
จริง
เหรอโอ้โห
โอ้โห เจ๋งอะเพราะว่าเราแบบเขาเรียกอะไรนะ
โฉดเนี่ยแจ็คโฉดเนี่ย
เราเป็นคน แบบปูปูให้เขารู้ก่อนแล้วเรายังยังอ่าคิดถึงเขาอยู่อย่างเงี้ยื
อ ม
ทำไหม
พี่เอกเคยไหมครับ
นี่ นี่อันนี้แต่ไม่ถึงขั้นแบบนับนิ้วอะไรนะเขาเรียกอะไรมันถึงขั้นนับนิ้วอะไรขนาดนั้นมันก็ต้องมีบ้างนะเวลาคนเราแบบเหงาอยู่คนเดียว
อ๋อไม่นับนิ้วไม่นับนิ้วอ๋อ ใช่พี่เอก ใช่
หลังปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเคนะอันนี้อะไรนะครับ
แจ็คบ่อย แจ็คเนี่ยบ่อย
อันนี้เป็นเหตุผลที่ผมอยู่คนเดียวนะเนี่ย
บ่อยนะ เป็นเหตุผลที่ต้องอยู่คนเดียวโถอ๋อก็เพราะอย่างนี้นี่เองโอ้
ไม่มีใครคบมากกว่าแจ็ค
โอ้โอเคโอเคอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับของ เอส เอ็ม เอส ที่ส่งเข้ามาว่ารัก Better Weather แค่ไหน รักแบบว่าไม่เคยไม่รักอะค่ะ
อื้อหือ
นึกออกไหม
แสดงว่ารัก
ก็
บ่อยๆยังไง
ก็ไม่เคยไม่รักไงก็คือก็
ก็รักอยู่แหละเออ
ก็รักตลอดไง และ Better Weather ที่สุดในโลกที่สุดในใจค่ะน้องการ์ตูนส่งมาและ Better Weather ปานดวงใจอีกดวงหนึ่งเลยค่ะ
โห
ดวงใจอีกดวงหนึ่ง
คนเรานี่มีหัวใจได้
นะ
หนึ่งดวงแต่ว่าแบ่งหลายห้องอ่า
อ๋อโอเคโอเคโอเค <laughs> นี่ก็บอกว่าสิ้นปีนี้ก็เป็นสองปีที่ได้รู้จักแล้วจะติดตามมาอ่าจะติดตามไปตลอด
โอ้
Better Weather นะคร
อ๋อหันูหนูอยู่ข้างนอก
บ อ๋อนี่นี่นี่ส่งเข้ามา
อ๋อขอบคุณครับ
รอลุ้นรางวัลเลยครับผมตุ๊กตา Official Line
อันนี้ ที่ส่งนี่ลุ้นรางวัลนะไม่ได้อะไรเลย
แม่รู้อย่างครับมา
อะไรนะ
<laughs>
ยังไม่มาเอออ่ะละครับสุดท้ายเดี๋ยวต้องให้ฝากถึงทุกคนนิดหน่อยละกันนะครับผมอ่าสำหรับซิงเกิลใหม่แล้วก็เรื่องราวของ
ครับผม ก็เอ่อ
Better Weather
ได้เลยครับก็ตอนนี้มี เอ็ม วี ใหม่นะครับชื่อเพลงว่าแค่เท่านั้นนะครับผมสามารถ
ครับ
หาดูได้ตามเอ่อเขาเรียกว่าอะไรโซเชียลมีเดียทั้งหลายแหล่นะครับรวมถึงทาง
อืม
Channel V Thailand ได้เลยครับผมแล้วก็
ครับ
ใครก็ตามที่อยากจะติดตามพวกเรานะครับเอ่อได้ที่ facebook dot com slash better weather music ครับแล้วก็
อืม
สำหรับอัลบั้มใหม่ที่กำลังจะมาถึงนะครับเอ่อมกราคมนี้น่าจะได้เป็นเจ้าของกันแล้วครับ
อืม ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับอยากจะขอบคุณ Channel V ที่ ที่ทำเป็นแบบว่า topic ว่ารัก Better Weather แค่ไหนนะฮะก็
อ่า
ทำให้เราได้รู้ว่าเออเรายังมีคนที่รักเราอยู่อะไรเงี้ยครับอย่างที่ฟุ้งบอกว่าปีนี้มันเป็นปีที่อุปสรรคมันเยอะเหลือเกิน
แน่นอน
แล้วก็ความท้อแท้นี่มันมีมากมากมายเหลือเกินฮะแล้วก็
อืม อืม
อยากจะขอบคุณแฟนเพลง Better Weather ทุกคนแล้วกันนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขสำหรับปีใหม่ที่จะถึงนี้ แล้วก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าพวกเรารักพวกคุณไม่แพ้จากพวกคุณที่รักเราเหมือนกันครับ
นี่แน่นอนนะครับผมขอบคุณมากๆเลยทีเดียวอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกๆครั้งที่มีซิงเกิลใหม่มีมิวสิกวิดีโอเราก็จะได้มาเจอเจอกันแบบนี้แล้วเดี๋ยวอัลบั้มเต็มๆคงมีโอกาสได้มาพูดคุยกันอีกอย่างแน่นอนนะครับผม
ใช่ครับพี่เอกครับ
ขอบคุณมากครับสำหรับ Better Better ขอบคุณ
ขอบคุณครับพี่เอกครับขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณครับยังส่ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส มาได้อยู่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงสุดท้ายนะครับยังมีเวลารับ Better Weather แค่ไหนนะครับ สี่ สอง สอง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง รอลุ้นในวันศุกร์ตุ๊กตา Official Line ของเรานั่นเองนะฮะส่วนตอนนี้นะครับหนึ่งมิวสิกวิดีโอนะครับไปดูกันแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าพบกันในช่วงสุดท้ายนะครับจากตูภพธรเลยพูดทำไมนั่นเอง